เปิดภาพทหาร DKBA จับกุมจีนเทาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองพญาตองซู ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมาพันเอกซอเอวันผู้บังคับการยุทธวิธีที่ 2 กองกำลังกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย กองกำลัง DKBA บก.โกทูบอนำทหาร DKBA เข้าจับกุมกลุ่มคนจีนเทาที่เข้ามาดำเนินธุรกิจแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่อำเภอพญาตองซูจำนวน 86 คนผู้ชาย 85 คนผู้หญิง 1 คน ออกจากที่ตั้งบ่อนคาสิโนเกาหลี บ่อนออนไลน์ของกลุ่มนักธุรกิจจีนเทา โดยมีพันโทเลวินอดีตเคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากองกำลัง KPF BGF 1023 ประจำพื้นที่อำเภอพญาตองซูเป็นเจ้าของที่ดินตั้งอยู่บริเวณชุมชนที่ 1 อำเภอพญาตองซูจังหวัดเจอินเซ็กจี ด้านตรงข้ามที่ตั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลูอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี โดยได้ดำเนินการผลักดันกลุ่มนักธุรกิจจีนเทาดังกล่าวไปส่งให้กับพันตรีติ่นวินผู้บังคับการกองบัญชาการควบคุมเขตทหารที่ 2 กองกำลัง BGFKNA ณ สถานที่ตั้งบ่อนคาสิโนหยาไทสวยโกโกบ้านฉวยโกะตำบลฉวยโกโกะจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง ในการเดินทางในครั้งนี้ทางกองกำลัง DKBA ได้จัดรถบรรทุกขนาด 6 ล้อจำนวน 2 คันพร้อมชุดรปภ.กองกำลัง DKBA พลน2ควบคุมอำนวยความสะดวกในการเดินทางในครั้งนี้ โดยการปฏิบัติการวันนี้ฝ่ายความมั่นคงไทยได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมสังเกตการณ์ขณะที่แหล่งข่าวความมั่นคงรายหนึ่งในพื้นที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าจากนี้พันเอกเอวันจะดำเนินการจับกุมและส่งจีนเทาที่มีอยู่ในพื้นที่เมืองพญาตองซูให้พันตรีติ่นวินให้หมดภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ตามที่เคยได้ออกหนังสือแถลงการไปเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะที่วันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ด้านหลังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพระเจดีย์3องค์ซึ่งด้านหลังติดกับสถานที่ที่ถูกระบุว่าเป็นบ่อนของพันตรีเลวิน ซึ่งสถานที่ที่พันเอกเอวันนำทหาร DKBA เข้าจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อวานนี้ พบว่าเสียงเครื่องปั่นไฟที่เคยส่งเสียงดังตลอด 24 ชั่วโมงหลังทางการไทยดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้าเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้สถานที่ดังกล่าวตกอยู่ในความเงียบสอบถามกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรายหนึ่งเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเสียงเครื่องปั่นไฟได้เงียบลงตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ ต่อมาในช่วงบ่ายจึงได้ข่าวว่ามีการเข้าไปจับกุมและขนย้ายคนจีนออกจากสถานที่ดังกล่าวไปแล้ว ขณะที่บรรยากาศค้าขายและส่งออกสินค้าบริเวณหน้าด่านศุลกากรสังขบุรีชายแดนด่านเจดีย์3องค์ยังคงเป็นไปอย่างปกติโดยสินค้าส่วนใหญ่ยังคงเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในชีวิตประจำวันขณะที่น้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ยังเป็นสินค้าควบคุมที่ห้ามมิให้มีการส่งไปยังประเทศเมียนมา
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ